พ่อแม่พี่น้องที่ฮักตั้งหลายเฮาก็มาเข้าบทเรียนที่2ของบทที่3เนาะ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนมื้อนี้ก็ข้อยก็จะถามพ่อแม่พี่น้องเฮาว่ามีไผแด่ที่ฮู้จักอันแว่นตาสามมิติที่เขาสร้างขึ้นมาให้เฮาใส่ เวลาเฮาต้องสั่งเบิ่งสั่งที่มันจะเหมือนตัวจริงไว้หั้นนะแว่นตาตัวนี้นี่เขาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เฮาหันรู้สึกว่าเฮาเข้าไปอยู่ในเกมหรือว่าเข้าไปอยู่ในหนังเรื่องที่เฮาต้องอยู่ให้เฮามีความรู้สึกเหมือนว่าเฮาได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในหนังหรือเกมที่สั่งก็แล้วแต่ที่เฮากำลังเบิ่งกำลังต้องอยู่หันเป็นแว่นตาที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เฮามีความรู้สึกหลายที่สุดว่าอ้อมข้างเฮาหันแม่นสิ่งที่เฮาหันแต่หันจริงและมีส่วนร่วมไปนำเลยแต่เฮาก็ฮู้ว่ามันบ่ได้แม่นภาพจริงเฮาก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเพียงแต่ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาให้เฮาหันรู้สึกแล้วก็เข้ากับมันได้ ไปตามที่มันเป็นไปได้ผู้ที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานี่ก็เพื่อจุดประสงค์ให้เฮาหันได้มีความรู้สึกเหมือนว่าเข้าไปอยู่ในหนังหรือเกมที่เฮาต้องอยู่หันเนาะ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่คนที่เฮ็ดแว่นตาตัวนี้ได้กึดขึ้นมาเนาะ บทเรียนที่2ของเฮาในมื้อนี้เฮาก็จะมาต้องเบิ่งว่าวิธีที่2เนาะที่ว่าโลกนี้จะดึงเฮาออกจากความจริงของพระเจ้าหันมันมีแบบใดโลกจะเฮ็ดแบบใดกับเฮาพี่น้องที่ฮักทั้งหลายคันถ้าเฮาฮู้จักคนบ่ดีถ้าเฮาฮู้จักนิสัยของเขาไว้ก่อนว่าเขาเป็นคนบ่ดีแบบนี้แบบนั้นเฮาก็จะมีการตั้งรับที่ดีและก็มีความปลอดภัยหลายกว่า ฮอดมื้อนี้ข้อยก็จะพาไปเบิ่งว่าความบ่ดีที่โลกนี้สร้างมาให้เฮาแล้วก็พาเฮาออกจากพระเจ้าได้แนวใด อย่างที่ข้อยได้ว่าไว้ขั้นเทิงว่าถ้าสมมุติกุนในที่ได้ใส่แว่นตาไว้มันก็จะเหมือนว่าเฮาเข้าไปในหนังในเกมที่เฮาเล่นอยู่ก็สร้างก็อีเหมือนว่าเฮาเข้าไปอยู่ในหันเลยเหมือนกับว่าสมจริง กุนตีเฮ็ดแว่นตานี่ขึ้นมาก็เพื่อที่จะมาหลอกตัวเอาตัวเฮานี่ให้เฮากึดให้เฮารู้สึกว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งในนั้นโลกก็เหมือนกันโลกก็สร้างภาพลวงตาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เฮาหันได้เห็นได้รู้สึกและเฮ็ดให้เฮาคิดว่ามันเป็นความจริง นั่นก็แปลว่าโลกมันหื้อเฮาหันใส่แว่นสามมิติแบบที่เฮาบ่ฮู้โตเฮ็ดหื้อเฮาหันและรู้สึกในสิ่งที่มันใครอยากหื้อเฮาหันและรู้สึกในสิ่งที่มันอยากหื้อเฮารู้สึก แว่นตาที่อันข่อยได้ว่าฮอดหันมันก็เหมือนกับว่าเป็นโลกทัศน์ของเฮาเนาะ โลกทัศน์ก็คือความคิดความเจอมุมมองวิธีการมองโลกนี้ของเฮาเองว่าเฮาอีมองโลกแบบไหนอีใจชีวิตแบบไหนเฮ็ดแบบไหนหรือว่าเฮาคิดว่าโลกนี้มันตั้งอยู่ได้อยู่จะไหน มันเกิดขึ้นได้จะไหนอันนี้ก็แม่นโลกทัศน์เหมือนกันข่อยยกตัวอย่างหืออย่างกับละอ่อนน้อยที่มันเกิดมาอยู่ในสังคมเฮาที่มันเฮียนหูจากพ่อแม่บ่แม่นมีแต่กำอู่กำว่าหันก็หลายสิ่งหลายตั้งที่ไอ้น้อยคนนี้ได้เฮียนหูต้วยว่าสิ่งนี้ดีอาสิ่งนี้บ่ดีอาสิ่งนี้เฮ็ดได้อาสิ่งนี้เฮ็ดบ่ได้อาก็เป็นกำพ่อแม่สอนเด็กน้อยก็ได้เฮียนหูความเจอต้วยแล้วก็อีกอย่างนึงใจแต่พ่อแม่ที่จะใส่ข้อมูล ละอ่อนน้อยนี้ได้โรงเรียนครูบาอาจารย์ก็มีส่วนในการสอนและการสร้างหื้อไอ้น้อยนี่กึดขึ้นมาสังคมที่อยู่ที่ใจก็เหมือนกันก็พาให้ละอ่อนน้อยนี่กึดและก็เห็นในสิ่งที่อ้อมข้างเป็นสมัยนี้ก็มีหลายขึ้นมาอีกนึงก็มีการใจอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ละอ่อนน้อยได้เห็นโลกทัศน์ของเขาในมุมมองที่เขาได้หันและเขาได้พิจารณาขึ้นมาเองเฮ็ดให้เขาหันได้มีโลกทัศน์ความเจอของเขาอันนี้แหละเขาฮ้องว่าโลกทัศน์พ่อแม่พี่น้องที่ฮักก็เหมือนกันข่อยก็เหมือนกันเฮาถูกสังคมที่อยู่ที่กินของเฮาสอนและให้โลกทัศน์เฮามาโดยที่เฮาก็บ่ฮู้โตและเฮาก็เจอว่าสิ่งนั้นมันเป็นความจริงไปโดยที่บ่ได้ตั้งใจแต่ว่าถ้าหากสิ่งที่เฮาคิดว่ามันเป็นความจริงหั่นบ่แม่นความจริงมันก็จะพาให้เฮาตั้งหลายหั่นได้เฮ็ดผิดไปโดยที่เฮาบ่ได้ฮู้โตสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาก็จะผิดซ้ำก็ย้อนว่ามันผิดตั้งแต่แรกเนาะเมื่อผิดตั้งแต่แรกมันก็จะผิดไปซ้ำพี่น้องตั้งหลายความจริงแล้วโลกทัศน์ที่เฮาหันหั่นอยู่ในโลกใบนี้มันมีหลายเป็นร้อยเป็นพันอย่างแต่ว่าเฮาจะมาเว้าเรื่องที่มันอยู่ใกล้โตเฮาเพียงแต่ 2-3 อย่างเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจว่าโลกทัศน์หั่นมันเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกในโตเฮาแบบไหน ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือโลกทัศน์ของพวกเฮาเนาะคือคนที่เกิดในวัฒนธรรมฝั่งตะวันออกแบบพวกเฮานี้เฮาก็อาจจะคิดไปว่าโลกใบนี้มันถูกปกคลุมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอันดับอันไหนใหญ่อันไหนน้อยเล็งๆกันมาหลายบ่ว่าจะเป็นมีวิญญาณมีสิ่งที่ตาเฮาพอบ่หันอีกหลายๆอย่างที่เฮาได้สร้างโลกทัศน์ไว้ในเมื่อที่เฮาพบเจอปัญหาสังหรือว่าเฮาอยู่บ่ดีบ่สบายสังเฮาก็จะซูมในโลกทัศน์ที่เฮาหันในตอนนี้ และเฮาก็จะเข้าใจต่างๆนานาว่าผีสางนางไม้อาเฮ็ดสังหื้อเฮาอา หรือว่ากุนเดียเอาผีเฮ็ดผีสังอามาใส่โตเฮาหรือว่าเฮาไปจบมาสังอากลางถอกกลางทางอาที่เฮ็ดให้เฮาหันได้เจ็บได้เป็นแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่เฮาอาจจะกึดขึ้นมาได้เหมือนวางตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเฮิรนเฮาเป็นไฟฟ้าดับไฟฟ้ามอดเหมือนจินี่เฮาก็ต้องไปต้วยหาช่างไฟมาซ่อมมาแปลงให้มันดีกุนเฮาก็เหมือนกันถ้าได้เจ็บได้ไหม้ได้เป็นเฮาก็จะไปต้วยหากุนที่สามารถช่วยเหลือแล้วก็ซ่อมแซมเฮาได้ก็เหมือนว่าก็เหมือนหมอผีหมอกุงเหมือนจะนี่เฮาก็ไปหาเขาเพื่อที่จะให้หมอผีหมอกุงเบิ่งว่าเฮาเป็นไข้เป็นสังย้อนสังเหตุผลหยังเหมือนจะนี่ถ้าเฮาเกิดอยู่ในโลกกระทัดเหมือนจะนี่ แน่นอนเลยเฮาก็อาจจะอยู่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความย่านความโก โกสังโกไปนี่ก็ผิดหน้าโกไปหน้าผิดในก็โกไปโกผิดผีผิดสางก็โกไปโกอันนี้ก็โกอันหน้าก็อีโก ก็ยังอีกหลายอินหลายตั้งเพื่อไปเฮ็ดให้คนอื่นปออกปอใจก็โกเปิ้นเฮ็ดของใส่โกไปปะผีมดีก็ว่าผีเฮ็ดหืออีกตัวอย่างหนึ่งคันถ้าเฮาเกิดอยู่ในฝั่งตะวันตกเฮาก็อีกกึดไปอีกตั้งหนึ่งถ้าเฮาได้เจ็บได้เป็นเฮาก็ไปหาหมอผีนะ เฮาก็อีไปเสาะหาว่าเป็นที่สังอาเฮาเจ็บเฮาเป็นมันจะนี่ แล้วก็อีเสาะหาตั้งแก้ไขให้ไวที่สุด เหมือนอย่างหมู่ฝรั่งเขากึดกันหั่นล่ะเป็นสังจึงว่าเหมือนจะนี่ก็เพราะว่าที่เขาหันมุมมองในโลกกระทัดของเขามันบ่ได้เป็นหยังที่เฮาหันเนาะเขามีโลกทัศน์ของเขาอีกอย่างนึงที่เขาเข้าใจว่าแม่นของเขาก็ย้อนสังย้อนว่าโลกได้ป้อนความจริงอีกอย่างนึงให้เขาได้หัน กุนตีตั้งฝังปุ่นเวลาเขาเจ็บไข้ได้เป็นเขาก็จะไปหาหมอเพื่อที่จะให้หมอรักษาเขาเพราะเขาเจอว่าหมอหันจะช่วยเขารักษาเขาได้ ก็ย้อนว่าเขาหันเจอว่ามียาสามารถรักษาเขาได้เขาก็ไปหาหมอเพื่อซื้อยามากิน กุนฝรั่งเขานี่เจออยู่นะเจอเรื่องที่เหนือธรรมศาสตร์นี่เขาเจออยู่แต่เขาบ่เจอว่าสิ่งนั้นจะมาเฮ็ดให้เขาได้เพราะเขาหันพิสูจน์บ่ได้ มีแท่งอันนึงที่ข่อยยกขึ้นมาเนาะมันเป็นโลกทัศน์อันนึงเป็นอันที่3มุมมองโลกทัศน์ตัวที่3นี่ก็ได้เกิดขึ้นมาใน10ปีไปหลังมานี่เป็นโลกทัศน์ของกุนสมัยใหม่ที่เขาบ่ได้เจอถือ แล้วก็บ่ได้ไว้ใจวิทยาศาสตร์สมัยเก่าแล้วเนาะเพราะว่าสังเพราะว่าวิทยาศาสตร์สมัยเก่าได้ว่าสังไว้ว่าอันนี้ละเน้อลูกเอ้ยอันนี้ละเน้อหลานเอ้ยเป็นความจริงความแต่ตามที่เขาเห็นก็บ่แม่นความจริงก็เลยพาให้เขาหันบ่เจอสัง สร้างหื้อกันละอ่อนเด็กน้อยรุ่นใหม่นี่มีกำกึดเจอในโตเก่ากึดว่าสิ่งโตเก่าได้หันมันตอนนี้นี่แม่นความจริงบางเตอก็เจอโตเก่าอันหลายจนสามารถเกาะกลุ่มกันเฮ็ดสิ่งที่บ่ดิบบ่ดีได้ก็ย้อนว่าโลกทัศน์ของเขาเป็นแบบนั้นคันจิหื้อเว้าแบบเข้าใจกันง่ายๆก็คือว่ากุนกลุ่มนี้เด็กน้อยกลุ่มนี้เขาจะเจอสังก็แล้วแต่เซินตามที่เขาสบายใจเจอ แล้วเขาจะเจอแบบสุดเลยกุนแบบนี้ โลกทัศน์แบบนี้นี่เขาก็จะคิดว่าสิทธิเสรีภาพแต่ละกุนเต่ากัน แล้วก็สร้างกำกึดขึ้นมาเองได้ว่าอันนี้เป็นความจริงอันหน้าเป็นความจริงอันนี้เฮาเป็นความจริงเฮาก็จะเจออันนี้อันหน้าเป็นความจริงเขาก็จะเจออันหน้าเอาใจเขาคิดว่าตัวไหนที่มันความจริงก็บ่แปลกใจที่เฮาหันใน Facebook จุมื้อนี้หันในสื่อสังคมออนไลน์จุมื้อนี้เนาะ ถ้าเขามักมาสั่งเขาจะจอมกลกันไปมักหันสิ่งไหนสิ่งหนึ่งหันที่เขาอยากได้เขาอยากต้องการที่จะเป็นไปหัน สิ่งที่เว้ามานี่ก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คริสเตียนเฮานี่มีความกดดันที่จะยอมรับแล้วก็อู้ขึ้นมาว่าอันไหนก็ถูกอันไหนก็แต่ซ้ำ มันก็เป็นเหตุผลที่คริสเตียนนี่จะได้จำเป็นต้องได้เอ่ยปากยอมรับว่า ของศาสนาเจ้าก็แม่นแต่และศาสนาข่อยก็แม่นแต่และกำกึดเจ้าก็แม่นแต่กำกึดข่อยก็แม่นแต่ก็เพื่อว่าจะได้เคารพสิทธิของกุนตีบ่ได้เป็นคริสเตียนไว้ เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าคริสเตียนสมัยใหม่นี่กล้าที่จะบอกว่าพระเจ้าเป็นองค์เดียวที่เที่ยงแท้แต่บ่กล้าที่จะว่าพระเจ้าของเฮานี่เป็นความหลอดเดียวเป็นความจริงเดียวมีแต่พระเจ้าแต่องค์เดียวเท่านั้นเขาบ่กล้าว่าที่เขาบ่กล้าว่าก็ย้อนว่าบ่ใครผิดกับคนอื่นเป็นย้อนจะนี่แหละก็เลยกลายเป็นว่าคนอื่นว่ามาหูว่าผิดก็บ่กล้าอีว่าต่ออีอู่ตัวอย่างหือพ่อแม่พี่น้องฟังอย่างนึง อันที่เฮาหูเฮาหันอยู่ก็คือกุนสมัยมเดียวเปิ้นต้องหนังโปเปิ้นสูบยาเปิ้นลิ้นจูลิ้นโพลิ้นเมเขาคนสมัยก่อนนี้เขาก็หาหูกันว่าสิ่งแบบนี้มันบ่ดีแล้วก็ว่าใส่กันได้ ฮอดยามมื้อเดียวสมัยเดียวคันเฮาจะไปว่าหื้อเปิ้นว่าโอ้สูบยาหมายาเมานี่มันดีนะอ้ายลิ้นเมเขาเบิ่งหนังโปมันจะนี่บ่ดี กุนตีจะผิดนี่กลับกลายมาเป็นเฮานะที่เฮาไปเตือนเปิ้นหั่นคันจะให้ว่าสรุปก็ว่าเข้าใจกันง่ายๆก็คือกุนเดียวใจชีวิตส่วนหลายอยู่ในโลกทัศน์ของไผของมันแต่มาแต่ก็บ่ฮู้เขากึดจะไหนก็บ่ฮู้เอาแต่โตเก่ากึดสรุปแล้วอันไหนอ่ะเป็นความจริงโลกทัศน์ของแพ้เป็นความจริงเอาขอแน่มาวัดอย่างที่เฮาว่ามาตีว่า โลกทัศน์ของกุนตีถือวิญญาณนะว่าโตนั้นนะเป็นความจริงเฮาสามารถเอาตัวนั้นได้หรือว่าจะมาถือเอาโตตีสองตีเปิ้นว่าวิทยาศาสตร์เอาโตตีมันวัดได้มีเหตุมีผลว่าโตนี้ถูกต้องหรืออีกโตนึง ก็คือว่าโตตีมันถึกนี่แม่นตามใจวัยรุ่นนะตามใจเขาเอาตัวนี้มาว่าอันไหนเป็นความแต่เฮาก็บ่ฮู้เฮาก็เอามาว่ามันได้แล้วผลสุดท้ายนี่บ่มีอันถูกสักอันเฮาก็ว่ามันได้ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องคิดจะไหนคิดว่า 3-4 ข้อที่เฮาว่าขึ้นมานี่บ่ถูกเลยก็แม่นะหรือว่าจะไหน คันฮอดมื้อนี้แล้วเฮาถอดเอาแว่นตาที่เป็นโลกทัศน์ของโตเฮาหันออกซ้ำ เอาออกซ้ำแล้วเฮาจะหันมุมมองโลกของเฮาเป็นจะไหนไหม พ่อแม่พี่น้องจะหันโลกนี้เป็นจะไหนถ้าเฮาถอดออกแล้วในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยความจริงให้แก่มนุษย์ผู้ที่พระเจ้าสร้างถ้าตามที่พระคัมภีร์ได้ว่าไว้เหมือนจะนั้นถ้าเฮาได้ถอดเอาแว่นตาถอดเอาวัฒนธรรมโลกทัศน์ของเฮาออกไปแล้วเฮาก็จะได้เห็นความจริงตามที่พระคัมภีร์ว่าไว้หั่นในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่14ข้อที่6พระเยซูได้บอกไว้ว่าเฮาเป็นตั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตบ่มีไผมาหาพระบิดาใดนอกเสียจากมาทางเฮา โอ้เฮากำลังจะบอกว่าความจริงมีแต่อันเดียวเนาะมีแต่ข้อเดียวเนาะมันใจกามันจะนี่ฮับได้อันเฮาก็มาเบิ่งเนาะมาพิสูจน์เบิ่งเนาะมีคำถามที่กุนเฮาทุกคนในโลกนี้อยากรู้ที่สุดก็คือว่า ถ้ากุนเฮาตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเฮามาเบิ่งโลกทัศน์มุมมองของศาสนาต่างๆเหล่านี้ศาสนาฮินดูบอกไว้ว่าถ้าเฮาตายแล้ววิญญาณของเฮานี้จะกลับมาเกิดแถมอีกชาตินึงให้มีชีวิตอีกไหมบ่ว่าจะเป็นสัตว์จะเป็นสังก็แล้วแต่แต่ว่าจะได้ก็ต้องได้มาเกิดแท่งเตือนึง ศาสนาคริสต์ได้บอกไว้ว่าหลังจากความตายวิญญาณของเฮานี่จะเป็นนิรันดร์ถามว่ามันได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่อย่างนิรันดร์ก็คือไปอยู่นรกแบบนิรันดร์เลยศาสนาผีก็อีบอกว่าถ้ากุนตายแล้วก็ไปเป็นผีไปอยู่ที่หน้าที่ใน อีกอันนึงกุนตีบ่ถือศาสนาสังบ่ถือสังเลยหั่นเขาก็อีว่ากุนเฮานี่ตายแล้วก็จบเลยมีสังเลยตายแล้วก็แล้วมาฮอดที่นี้ให้พ่อแม่พี่น้องกึดต้องเบิ่งว่าตึงสีข้อที่ข่อยว่ามานี่มันจะถูกต้องหมดทุกข้อเป็นไปได้บ่หรือจะหือว่าอีกอย่างนึง ว่าชีวิตหลังความตายของเฮานี่ขึ้นอยู่ด้วยตีสิ่งที่เฮาเจอ คันเฮาเจอผีคันเฮาตายไปสิกลายเป็นผีเหมือนจะเนี่ย คันเฮาเจอฮินดูตายไปแล้วเฮาก็อีเวียนว่ายตายเกิดเหมือนจะเนี่ยคันเฮาเจอคริสต์นูเฮาตายไปแล้วเฮาก็อีเป็นนิรันดร์แต่ อีขึ้นสวรรค์แต่อีลงนรกแต่ หรือว่าคันเฮานี่บ่เจอสังเลยตายไปแล้วบ่เป็นสังแล้วเฮาจบเลยอ่ะ หรือว่ากูกุนนี่จะเจอเหมือนกันตายแล้วบ่ว่าถือศาสนาสังก็อีไปเจอเหมือนกันอ่ะคันเป็นจะนั้นนี่ถ้าฮินดูถูกทุกคนก็อีกลับมาเกิดใหม่แท่งถ้าว่าคริสเตียนถูกกูคนก็อียืนต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็อีได้รับการพิพากษาถ้าว่าศาสนาผีถูกกูกุนก็อีตายไปแล้วก็อีกลายเป็นผีล่องลอยแบบไปไสมาไสได้แล้วถ้ากุนติมถือศาสนาสังถูก ตายไปก็อีจบเลยบ่ได้เกิดเป็นสังแล้ว มาฮอดนี่นี่ข่อยนี่คิดว่ามันมีเหตุผลสังที่เฮาอีเจอว่า ตึงสี่อันที่เฮาว่านี่มันถูกต้องหมดกูอันมันก็บ่ใจแต่ตีแน่ๆนี่มันจะต้องได้มีความจริงอันใดอันหนึ่งแน่นอนแล้วก็ความจริงอันนั้นนี่มันก็อีเป็นความจริงที่มีอยู่แต่และอีเกิดแต่บ่เกี่ยวกันกับว่าเฮาอีถือสังก็อย่าอีถือศาสนาสังก็อย่าแล้วมันตึงอีเกิดแต่บ่ว่าอันไหนก็ตามตามบทเรียนอันนี้มื้อนี้นี่เฮาก็บ่บอกว่าตัวไหนแต่ว่า มันก็อีมีแต่อันแต่นี่มีอันเดียว อย่างที่ข่อยว่า พระคัมภีร์นี่ก็ได้รับการยอมรับมาเป็นพันปีแล้วมีการพิสูจน์มีการทดสอบจากคนทั่วโลกคนเหล่านั้นก็ได้พบว่าการที่มาเจอพระคัมภีร์แล้วเฮ็ดตามพระคำสอนของพระคัมภีร์นั้นเฮ็ดให้ชีวิตของเขาเจริญก้าวหน้าขึ้นแล้วก็เห็นสิ่งอัศจรรย์อีกหลายอย่าง พี่น้องที่ฮักแพงการที่เฮาดักเฮบ่ว่าสังมันได้บอกไผมันได้ว่าสังมันอีมีประโยชน์ก็บ่สำหรับคริสเตียนเฮาการที่เฮาดักเฮมันว่าสังมันก็เหมือนกันกับว่าเฮาไปสนับสนุนไปผลักดันกำกึดและมุมมองอื่นๆที่คนอื่นเป็นบ่ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดช่วงพักหือกึดเนาะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายลองกึดตองเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เกิดอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องอาจจะเกิดอยู่ที่ฝรั่งอาจจะเกิดอยู่ที่ไหนก็ได้บ่ได้เกิดในเดียวอาจจะเกิดก่อนอาจจะเกิดหลังเดียวเป็น100ปี10ปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะมีมุมมองในโลกทัศน์จะไหน ให้พ่อแม่พี่น้องลองคิดต้องเบิ่ง มาฮอดนี้ คันว่าพ่อแม่พี่น้องมาคิดต้องเนาะว่าถ้าโลกทัศน์ของเฮาหันเนาะมันเป็นความจริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลามันก็หมายความว่า มันบ่แม่นความจริงที่แท้ ความจริงที่แท้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่ว่าการเวลาใดก็ตามแต่ นั่นก็ย้อนว่าที่เฮาเข้าใจว่ามันเป็นความจริงนั่นก็เพราะว่าเฮาเข้าใจผิดและก็โจกันถือกันมาจะนั่นซื่อๆ ก็ย้อนสังย้อนว่าเฮาถูกเลงมาเป็นจะนั้นเฮาถูกสอนมาจะนั้นให้เฮาได้เข้าใจว่าจะนั้นให้เฮาเข้าใจว่าสิ่งที่เฮาเข้าใจอยู่นั่นเป็นความจริงเฮาก็เลยเจอแบบนั้น อีกข้อนึง อีถามว่าพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮาอีประกาศว่าพระเยซูของเฮานี่เป็นพระเจ้าที่แท้จริง เฮาจะประกาศจะแน่ให้คนอื่นที่ได้ฟังหั่นจะบ่ฟังเป็นว่าเฮามาโอดมายิงใส่เขาเรื่องที่เฮามีพระเจ้าของเฮานี่